วันนี้น่าเบื่อจริงๆไม่มีคนมาซื้อของ
โอ้หวัดดีหวัดดีตาเท่า
โอ้โห หวัดดีเจ๊เหมย
ฉันชื่อเชนเว้ย ฉันชื่อฉัน
ขอช่วยอะไรหน่อยได้ไหม
อะไร
ไปไกลๆสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้อยู่ กันในแมปโยนคน simulator แบบนี้ให้เราโยนคนแบบไหนก็ได้แต่ขอให้เราอย่า โอ้โหบาน
ประมาณนี้เลยค่ะกัน ถ้าตังนัดกันไปเจอบนหอคอยนั้นนะ
เอาล่ะ ได้แล้วถ้าฉันไม่โดนปลาก่อนนะ แต่ผู้ชมดูดีมีฝาแฝดด้วย รีบไปกันเถอะ
ฉันวิ่ง
โอ้
โอ้
โหไอหัวหยอยมาหัวหยอยที่ไม่ใช่ฉันนะ
นั่นแหละ
ปาฉันไว้ไว้
โดนถูกดูเปล่า โอเคต่อไปเจอกันวันนั้น
โอเคสนามบอลนี่เอง ฆ่าตัวตายแม่ง
มา
โอ้ไกลมากเลย
นี่อยู่ตรงนี้นะเลยตรงกลาง
ฉันถูก
วางอะไรหา
เอาล่ะท่านผู้ชมเพื่อจะขึ้นไปหาน้องเอา ท่านผู้ชมอย่าลืมดูคลิป Among Us ของผมนะผมลงคลิปเกี่ยวกับ Among Us แล้ว
เธอลองเธอเก็บกับหนูตกแมป
เอา
มาแล้วมาแล้ว หวัดดีหวัดดี หวัดดี
ดีจังที่ไม่ตกไปไกลมากอะ
ทำไม
เอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชม
อันนี้ อยากล้อเล่นกันเนาะวันนี้เราจะมาประชุมกันนะ
มาประชุมกัน
อ่ะเรื่องการโยนคนเนี่ยการโยนคนนะมาจาก
แบบนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเกือบไปถึงจุดเกิด
รู้สึกดีจัง เอาละท่านผู้ชม
อันนั้นเขาก็แค่หยอกล้อเล่นกัน นี่
มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้ผมมาเล่น
อือฮึ
โอเค ไปไกลเลย
นั่นแหละจุดที่หนูไป
ขาพลิกด้วยนะเนี่ย
ไหน
ขาพลิกเมื่อกี้ อือฮึ
มาเร็ว ไอ้จะไม่ให้จอดขึ้นบนพื้นที่นั่นออกไป ไปอุ้ยเกิดกดไม่ได้
ไปสิแกออกไป
ไปจะรอที่นี่ก่อน
ไปไกลเลยโอ้ยไปถึงจุดเกิดเลย
เราเยี่ยม เราเยี่ยม
อย่ามาแย้มเหรอ
อย่ามาเยี่ยมฉันวันนี้จะไม่เป็นวันยอมหรอก เอ้ยใครอนุญาตให้น้องมาที่นี่ ไป ไปดูละ ไป ใครบอกให้ไปแย่ม
โอ้ยท่านผู้ชม น้องปลาผมไม่หยุดเลย
ก็อยากกันว่าให้มันเห็นหน้าดิ
เกี่ยวว่าแกแน่กันเหรอ นี่แน่ ไปไกลๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคต่อไปพี่ตังของขึ้นมาอ๋อไม่ได้ฉันไม่กลายเป็นคนคลองแล้วไอ้นน ไอ้หัวย้อย
เอ้ย ฉันเบคอนเว้ยฉันเบคอน
ไอ้หัวย้อยนั่นแหละ ไอ้ตัง ตัง พี่ชายฉันหยุดฉันไม่หยุดเลยโอ้โหไปถึงจุดเกิดเลย
ฮ่าฮ่า
อุ้ยขาพี่เกิด เอ๊ะไม่ต้องไปทำท่าสวัสดี ควรทำท่าปลาก่อนเบบีอาบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ทุกคนพี่ชายโยนฉันไม่หยุดเลย
โอ้ยดู โอ้ยเกือบไปถึงจุดเกิด
ไปเลย เราไม่เจียไม่เห็นหน้า ฉันเป็นผู้ครองที่นี่
มีคนขึ้นมาคลองด้วย
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ผู้ครองมันลงไปแล้วเพราะมันกลัวใช่ไหม ไปลงไปลงไปลงไปมันฆ่าตัวตาย
คราวนี้ไปเจอกันที่หอคอย
อุ้ยขาเป็นขาพับแบบนี้เลยแบบ
ใช่พี่เห็นแบบนั้นแหละแต่พี่เรียกมันว่า
ขอคอยนั้นเนาะ
ใช่แต่พี่เรียกมันว่าขาพลิก โอ้โหมีคนโดนโบลิ่งด้วย กระโดดกระโดดปลากลัวขั้ว มีคนตามแกไปอ่ะ แต่มันไม่ขึ้นหอคอย
อย่านะฉันปล่อยฉัน ปล่อยฉันก็บอกว่าปล่อยไง ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้าวทำไมแกไม่อุ้ย ตีเหรอ อ่ะ เปะ แค่นั้นเหรออ้าวทำไมอ้าวเฮ้ยพี่ตั้ง
บะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับตัวจ้า แปะ
อ้าว
นี่ ตายกลางอากาศ
อย่ามาเยี่ยไม่เห็นหน้า
โอ้ย
คนเข้าที่นี้ฉันยาวนานเห็นอะไร คนทุกคนมาเหยียบหน้าฉันสะใจ ฉันเป็นคนที่ชนะ เอ้ยเว้ยลังจะขึ้นมาว่ะ มีปัญหาอะไรเฮ้ยถึงขึ้นมาเนี่ยฮะ มีปัญหาอะไร วิ่งเกือบตกแบบ ฆ่าตัวตาย
ฮ่าฮ่า
เกือบ
เนยคราวนี้มาเจอกันที่หลุมดำที่มันเป็นบันไดนะตกแทน
ตรงไหนอะ
ตรงนั้นเนี่ย <coughs> พี่อยากรู้ถ้าพี่ปาเนยไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เว้นแต่พี่ถ้าพี่ยังไม่ถูกปานะ เร็วเข้าฉันห่วงตัวเองมากเลย อย่าจับพี่นะเดี๋ยวพี่จับเนย
มา
อยู่ใกล้ๆพี่หน่อย
ไปเลยอ้าว มาไหนหนูขอลองโยนขึ้นมาดิ
ฉันเข้าไปในหลุมดำดูแล ลองเข้าไปดูดิ พี่ฆ่าตัวตาย
เจอกันที่เดิมสนามฟุตบอล
ไม่เอาที่เนี่ยเอาบันไดอะบันไดพี่ชอบบันได
เอาได้เอาไปเลย
ให้ฉันช่วยไหม
ไม่ดีกว่าไม่
ฉันจะฝ่าขึ้นไป
ฉันจะต้องไปก่อน
ถึงแล้ว
อ้าว
แบแบแบมีคนคุ้มครองด้วย
อ้าว
อุ้ยเกือบไปแล้วพวกเราต้องแย่งชิงที่นี่กันแล้วเนี่ย
อุ้ยผู้หญิงขึ้นมา
ปิ้ว พี่ปาไอ เมื่อกี้เห็นคนที่มันลอยมาไหม นั่นแหละคนที่พี่ปา มันปาฉันไปแล้ว
เห็นแบบไปฟังแบบดูนั่น
ตายด้วย ละท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบ
ที่ดังคือ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
ไป กั
see you next time.
น